สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กิ๊ฟจะพาทุกคนไปทำงานกับกิ๊ฟนะคะ แล้วก็ไปสนุกกันที่งานอีเวนต์ไทยๆในเยอรมนีกันค่ะ นี่กิ๊ฟก็มานอนบ้านเพื่อนที่มิวนิกนะคะ แล้วเดี๋ยวจะนั่งรถไฟครึ่งชั่วโมงเพื่อออกไปงานไทยอีกเมืองหนึ่ง ปกติเวลามานอกสถานที่แบบนี้ที่ทำงานก็ออกค่าใช้จ่ายให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าที่พักหรือค่ารถไฟ ก็เป็นงานที่สนุกดีค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกันเนาะ นี่เราก็มาขึ้นรถไฟกันที่สถานีรถไฟกลางค่ะ แล้วก็มีเพื่อนไปด้วยอีกสองคนนั่งกันมาครึ่งชั่วโมงด้วยรถไฟความเร็วสูง แล้วก็มาถึงเมือง Ingolstadt นะคะ เมืองนี้เป็นเมืองที่รู้จักกันว่าเป็นที่ตั้งของสำนักงานใหญ่รถยนต์ยี่ห้อ Audi นะคะ แล้วก็เป็นเมืองที่เป็นต้นกำเนิดของสมาคมลับอิลูมินาติด้วย น่าสนใจมากค่ะ ลองไปหาอ่านกันดูนะคะ ตัวกิ๊ฟเองก็เพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ ครั้งนี้เรามีเวลาไม่มากก็เลยไม่ได้พาไปเที่ยวในเมือง ไว้ครั้งหน้านะคะ ครั้งนี้มาดูอีเวนต์ไทยก่อน งานก็จะเริ่มเวลาตอนเที่ยงนะคะ แล้วก็มาก่อนเวลาค่ะ เพื่อจัดตั้งเต็นท์เตรียมตัว
ไอ้นี่ไอ้นี่กิ๊ฟหรือเปล่า ใช่ไหมอ๋อก็เป็นไอ้นี่อยู่ไปเป็น เอฟ ซี อยู่
นี่ก็มีคนที่ติดตามกิ๊ฟมาทักทายนะคะ ใครเจอกันข้างนอกก็ทักทายกันได้ค่ะ กิ๊ฟไม่มีปัญหา แค่บางทีกิ๊ฟอาจจะเขินๆ ไม่รู้จะพูดอะไรเฉยๆ แต่ก็ยินดีทักทายด้วยเสมอค่ะ นี่เราก็เตรียมเต็นท์กันนะคะ เราก็เหมือนคนอื่นคงเห็นว่า เอ๊ะ ทำไมดูเก้ๆกังๆ ก็เลยมาช่วยด้วย น่ารักมากเลยค่ะ แล้วเราก็ติดป้ายตกแต่งเต็นท์นะคะ หน้าที่ของเราก็คือการโปรโมทบริการโอนเงินจากเยอรมนีกลับไทยนะคะ แบบบางคนเขาอาจจะไม่เคยโอนเงินผ่านมือถือง่ายๆมาก่อน เคยแต่ไปทำเรื่องที่ธนาคาร แล้วมันยุ่งยากมันเสียเวลา เราก็ช่วยคนที่สนใจในการลงทะเบียนติดตั้งแอปนะคะ แล้วก็ให้ข้อมูลกับเขาค่ะ ก่อนทำงานก็แวะมาถ่ายบรรยากาศตลาดให้ทุกคนดูกันนะคะ ที่นี่มีขายอาหารไทยเยอะแยะหลากหลายมากเลยค่ะ คนที่เดินในงานก็มีทั้งไทยและฝรั่งเลยนะคะ นี่ก็เป็นตับปิ้งไก่ปิ้ง แล้วก็มีตูดไก่ด้วยนะคะ หืม น่ากินมาก นี่ก็เป็นกะหรี่ปั๊บ ข้าวต้มมัด แล้วก็ขนมใส่ไส้ค่ะ มีเมี่ยงปลา ปลาดุกย่าง ปลาหมึกย่างด้วยค่ะ นี่ก็เป็นพวกเครื่องปรุงวัตถุดิบแบบไทยๆนะคะ มีก๋วยเตี๋ยวไทย ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแบบสำเร็จรูป น้ำปลาร้า กะปิต่างๆ แล้วก็ขนมของหวานแบบไทยๆค่ะ อุ๊ย นี่มีสตอด้วยค่ะ หนึ่งแถมหนึ่ง แล้วก็มีทุเรียนเงาะลำไย โอ๊ย ของเยอะแยะมากมายค่ะ ในงานเขาก็จะมีบริเวณที่เป็นโต๊ะกับเก้าอี้ให้นั่งก็จะเสียเงินนะคะ หรือจะนั่งพื้นก็ได้ค่ะ งานแบบนี้เป็นอะไรที่ฝรั่งให้ความสนใจกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ เพราะมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่และน่าสนใจสำหรับเขา
หัวใจอายแพ้ตั้งแต่แรก
ตกเย็นก็หมดเวลาทำงานนะคะ แล้วก็เก็บของเก็บเต็นท์แล้วไปสนุกกันได้ คิดว่าข้อดีของงานที่ทำมันแบบนี้แหละค่ะ มันเหมือนมาเที่ยวมาพูดคุยมาสนุกกับคนไทยมากกว่า ไม่ค่อยเหมือนมาทำงานเท่าไหร่ มางานนี้กิ๊ฟก็ได้เพื่อนใหม่เยอะแยะเลยนะคะ นี่คือนุกนะคะ นุกกิ๊ฟก็เพิ่งรู้จักวันนั้นเหมือนกัน และนุกก็พากิ๊ฟมารู้จักกับแก๊งเด็กวัยรุ่นไทย ที่โตโตมาที่นี่นะคะ น้องๆคือน่ารักนิสัยดีกันทุกคนเลย
เอาจริงกูจะลางาน น้องมึงเต้นหน่อยดิ เออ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 
นี่คือน้องจินดี้นะคะ น้องจินดี้น่ารักมาก เป็นลูกครึ่งไทยเยอรมัน แต่ก็พูดอีสานได้มากกว่าพูดไทย
เครื่องจริง สามทุ่มสามทุ่ม
พูดพูดอีสานพูดอีสานนะบอก
ได้ค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องฝากติดตามกดไลค์ subscribe ด้วยนะจ้า
คลิปนี้ก็ลากันไปเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะสนุกกัน ไว้ครั้งหน้าถ้ามีงานแบบนี้อีกก็จะพาทุกคนไปดูอีกนะคะ ก็ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย